สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ที่ 9 ครับ มิถุนายนเนาะครับเนาะครับพ.ศ. 2568 ครับ ครับมื้อนี้เนี่ยก็มีแนวทางนะครับจากเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ เป็นตัวเลขลาวพัฒนาล่ะครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นว่าไว้หม่องเก่าล่ะครับ สำหรับตัวเลขคือตัวเลขลาวพัฒนาเพิ่นคำนวณแล้วเพิ่นก็ไว้หม่องเก่าครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่เนาะครับเนาะครับ เพิ่นก็ยากไร่ยากนาครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการทำไร่ทำนาครับ ขาว่านแล้วก็บ่เป็นผลครับ ขาน้ำท่วมเนาะครับเนาะครับขา บัดนี้เพิ่นก็ตกกล้าตัวบาดนี้ครับ ครับ ครับนี่เป็นสถานที่ของเพิ่นครับ เพิ่นปฏิบัติธรรมครับอยู่นี่ครับ ปฏิบัติพัดถากครับ สำหรับตัวเลขลาวเป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ สำหรับรัฐบาลไทยก็ สิเป็นเลขขอนำปู่ตาผาขาวนี่แหละครับ ปู่ใหญ่ครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับครับสำหรับการกดไลค์ให้เนาะครับเนาะครับเอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ สำหรับตัวเลขก็ได้ไปเอามาแล้วครับ ครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขงวดที่แล้วครับ สำหรับตัวเลขงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ เพิ่นก็พออยู่ เถียงนาเพิ่นครับ ครับสำหรับตัวเลข เลขที่ออกงวดที่แล้วครับงวดเลขที่ออกนะครับเนาะ เลขที่ออกงวดที่แล้วก็เป็น 6 4 4 6 4 6แล้วครับ64ไหมครับ64 64นี่เป็นเลขล่างครับ ล่างครับ ครับสำหรับงวดที่แล้ว เซียนนอนนาก็หลุดไปครับหลุดทั้งวินตัวนี้ครับ หลุดก็หลุด หลุดก็หลุดวินก็หลุดตัวนี้ครับ ครับสำหรับเซียนนอนนาหลุดไปที่1กับ2งวดที่แล้วเลขวิน1029บ่มาจักตัวครับ มีแต่6กับ4ครับ12 10 19 20 24 29ครับหลุดครับหลุด124 249ครับอันนี้เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ หลุดครับงวดที่แล้วหลุด ครับเอา หลุดกับหลุดครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ เซียนนอนนาขอขอบคุณเป็นไลค์ครับ ครับสำหรับตัวเลขมาให้เนาะครับเนาะสำหรับเซียนนอนนาครับ เป็นเลขคำนวณ ครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับผู้คัดกับพานล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ 9 มิถุนายน 68 พ.ศ. 2568 ครับ ครับ สำหรับตัวเลข ไปแต่ละถือมาเมื่อกี้นี่ ครับ เซียนนอนนาครับ เป็นวันที่ 9 เนาะครับเนาะ ครับ วันที่ 9 มื้อนี้ก็ 9 ดี 10 ดีแล้วครับ รูด เลขวิ่งเลขรูด รูดไปที่ 9 ครับ 9 กับ 1 ครับ 9 และ 1 ครับ ครับ สำหรับวิน 91 91 9125 ครับ 9125 อันนี้เป็นเลขวิน แม่นบ่ล่ะครับ โอเคครับ ถูกต้อง 9125 ครับ สำหรับวินของเพิ่น สำหรับเลขจับคู่หกคู่ โอ้ เพิ่นไปหนึ่งหลายตัวนี้ครับ หนึ่งล้วนๆ เลยครับ ครับ จับคู่ครับ จับคู่ที่นี่ครับ หกคู่ 91 ตัวแรกของเพิ่น 91 92 91 92 91 92 ตัวสุดท้ายนี่เป็น 98 98 สำหรับ 1 ครับ 1 15 15 15 16 18 ครับ 18 เอา เลขหกคู่ครับ สวยๆ งามๆ 19 19 92 98 91 ไหมครับ 91 92 98 15 16 18 ครับ อันนี้เป็นตัวเลขสองตัวครับ บนล่างครับ สำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขงามๆ ครับ สามตัวครับ สามตัว สามตัว 1 1 1 9 1 1 9 แล้วก็ 1 9 1 9 1 199 ไหมครับ 199 191 199 ครับ เอา แล้วแต่สิจับเหรียญเพิ่นว่าครับ แล้วแต่มักครับ อันนี้เป็นตัวเลขครับ ทางเซียนนอนนาเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับ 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 สำหรับตัวเลขครับก็มี 91 เพิ่นมา 9 กับ 1 เนาะครับเนาะครับ เอาเซียนนอนนา เซียนนอนนา เซียนนอนนาครับ ตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา เซียนนอนนาครับ ประจำวันที่ 9 นะครับ ครับ รูดครับ เก่งไปที่เลขรูดเก่งไปที่ 1 ครับ 1 9 นี่ก็อย่าลืมครับ เพิ่นว่าร่องไว้ครับ ครับ เลขสิมาจังซี่ครับ 91 กลมเด่น 91 รอง 92 ครับ รอง 92 ตัวเลขของเพิ่นมี 2 หา 125 เนาะครับเนาะครับ บ่มีครับ เอา 119 119 199 ครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวเลขครับ ชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ ครับ มักกะจังว่ากันไปครับ มักกะจังจัดครับ ขัดกะผ่านครับ สวยๆ งามๆ ครับ 9 กับ 1 ครับ 9125 ครับ 9125 ครับ อันนี้เป็นเลขวิน วิน เอาไปวินครับ เอาไปวิน 9125 ครับ ครับ แค่นี้ครับ มีหกคู่กับอีกสองหางครับ เลขสามตัวสองหางครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับ FC ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ขอให้พี่น้อง FC สุขๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ พ้อแต่เงินล้านเด้อครับเด้อครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ